คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยบอกตรงๆว่าคือนุ้ยกับคริสรวมถึงแพรวาเนี่ย เราสามคนเนี่ยค่อนข้างใหม่กับทางทีมนะคะก็เลยด้วยความที่ เราก็ยังไปซ้อมครั้งนั้นคือเป็นครั้งที่สองที่เราได้มีการอ่านบทกันนะคะก็เรานุ้ยก็ไปโดยที่แบบว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีการเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าได้รู้จากน้องคริสว่าเนี่ยเขารู้สึกไม่สบายใจเนาะที่เขาแบบว่าเหมือนกับพิมพ์คำว่าครูตกไป นุ้ยก็อ๋อเหรอถ้างั้นเนี่ยไม่เป็นไรหรอกคริสเดี๋ยวหนูไปเคลียร์กับคุณครูเขาก็เป็นคิวที่คริสซ้อมร้องเพลงเสร็จปุ๊บเนี่ยคริสเขาก็ไม่รอช้าค่ะเขาก็เข้าไปเคลียร์กับคุณครูเลยค่ะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปมาเนาะเพราะว่าน้องเขาก็อยากจะเคลียร์ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนเข้าไปขอโทษ
เข้าไปขอโทษอยากจะเข้าไปคุยกับคุณครูว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบพิมพ์ตกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่นุ้ยรู้กระบวนการไหมครับว่าเป็นการแกล้งของตั้ม
ไม่รู้เลยถ้ารู้เนี่ย จะแต่งหน้า
อ๋อซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาวางแผนไว้
ไม่รู้เลยคือตั้มเนี่ย มีการคุยบอกว่าผมบอกพี่ไม่ได้หรอก ถ้าบอกเนี่ยก็คือไม่เกิดขึ้น
กลัวหลุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แน่นอนพี่จะขัดขวางแน่นอน ถูกเราก็จะแบบจุดพลุเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะไม่รู้จริงๆว่าเอ้ยเขาจะมีการตั้งกล้องเพราะว่าด้วยความที่ละครเวทีที่เนี่ยค่ะที่รัชดาลัยเนี่ยเขาซ้อมกันอย่างแบบค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็จริงจังมากๆเพราะฉะนั้นจะมีการตั้งกล้องอยู่แล้วในทุกครั้งที่มีการซ้อมเพื่อที่เราจะได้แบบเอาไป แบบว่าทบทวนว่าเอ๊ะเราต้องแก้ตรงไหนเราต้องปรับตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการตั้งกล้องของเขาเราก็เลยแบบไม่ได้สังเกตอะไรใช่แล้วโดยความที่ว่าเราก็เป็นทีมงานใหม่ใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้รู้จักทีมงานอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะคุณครูเขา มีบุคลิกแบบไหนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราไม่ได้เฉลียวใจ ว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีการเตรียมการเกิดขึ้นเงี้ยค่ะ
จริงๆตอนที่เห็นคริสร้องไห้เราตกใจไหมครับ
เราตกใจไม่ใช่แค่นุ้ยหรอก ทุกคนที่ไม่ได้รู้เรื่องนี้ทุกคนตกใจแล้วก็ถอยกรูดไปอยู่มุมหนึ่ง
เออ
เพราะว่า คือคริสเขาเป็นคนน่ารักแล้วเขาค่อนข้างจริงจัง นะคะเขาก็แล้วบรรยากาศตอนนั้นนะเนาะมันก็ตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นุ้ยเองก็คือเข้าไปปลอบคริสด้วยเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าพอเห็นคือนุ้ยเนี่ย เข้าไปช่วงหลังเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยถูกบอกให้แบบ แม่นั่งแถวนี้แหละ ก็อ๋องั้นก็นั่งตรงนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเห็นว่าเอ๊ะ บรรยากาศเริ่มไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเข้าไปช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเฉลย
อย่างพอมันเกิดดราม่าขึ้นมาอย่างนี้เราได้คุยกับตั้มไหมครับผม
ก็คุยนะคะแล้วก็สบายใจได้นะคะนุ้ยก็ได้ นำทุกคำที่จะสั่งสอนน้องนะคะได้พูดกับน้องไปเรียบร้อย
ก็คือใครเป็นตัวแทนชาวเน็ต
ใช่ ก็คือ เป็นตัวแทนไปแล้วนะคะแล้วก็น้องเขาก็เข้าใจ เขาก็รู้ว่า จริงๆแล้วเจตนาเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้แบบ น้องเขาเสียใจน้องคริสเสียใจเนาะแต่ว่าเอาละแน่นอนทุกอย่างมันก็อาจจะมีการเกินเลย ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่ะไม่เป็นไรนุ้ยก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตั้งแต่แรกแล้วที่นุ้ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะนุ้ยก็ยังบอกเลยบอกว่า น่าจะ
น่าจะดราม่าแน่นอน
น่าจะ น่าจะนะ
น่าจะเพราะมันขึ้นเทรนมันติดเทรนทวิตเลยไง
น่าจะไม่รอด
save คริสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า ขนาดตอนนั้นเนี่ยนุ้ยเองนุ้ยยังแบบว่าเอาจริงก็
เหวอ
ใช่ถึงขนาดลืมถ่ายไม่ได้จะถ่ายคอนเทนต์นี้นะ TikTok ตัวเองอ่ะคือเตรียมไว้จะถ่ายอย่างอื่นแต่ก็ยังแบบโอ้ลืม
อ่าอ่า อ่า
ไปเลย
เออ
รีบซ้อม
เออ
ใช
ในแง่ของแม่
่
เราเป็นแม่ตั้มที่ตั้มนับถืออะเราได้แบบว่ายังไงบ้างเพราะหลายคนมองว่าไม่เหมาะสมซึ่งพี่นุ้ยก็มองว่ามันไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะคือเขาก็รู้ตัวเองแล้วตอนนี้เขาก็ยอมรับผิดในสิ่งที่เขาทำนุ้ยก็มีการคุยกับน้องเขาน้องเขาก็เสียใจแล้วก็ น้องเขาก็ได้มีการไปโทรไปคุยกับคริสแล้วก็มีการก็คือเราก็จะมีซ้อมกันนะเนาะก็มีการเจอกันอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษอะเนาะรับผิดชอบในสิ่งที่ทำเขาก็ได้ขอโทษน้องคริสไปเนาะว่ามันอาจจะเกินเลยไปมันอาจจะรุนแรงไปมันอาจจะไม่ด้วยความที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจว่าคำบางคำอาจจะไปโดนใจน้องแต่ มันดันไปกระทบจิตใจน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้น้องเขาแบบเสียใจอย่างเงี้ย
อืม
คือตั้มเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยเขาได้อ่านคอมเมนต์นะ
อืม
แล้วเขาก็รู้ว่าเขาผิดจริงๆ
อืมเพราะก่อนหน้านี้ตั้มเขาให้ที่โพสต์เขาบอกว่าแค่เป็นการรับน้อง
ส่วน
ใช่ มันก็เลยดูเหมือนแบบว่าเฮ้ย
รุนแรง
มันกระทบกระเทือนใจอีกคนนึงแต่ทำไมอีกฝ่ายนึงดูแล้วจะไม่ค่อยสนใจในความรู้สึกตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งกันตั้มโดมเองทั้ง3คนเองเนี่ยรวมถึงพวกเราทุกคนในทีม ได้ร่วมกันก็คือคุยกันในกลุ่มนะคะว่าจริงๆน้องคริสโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดน้องคริสไม่โอเคแล้วต้องมาโอเคเพราะว่าเราเป็นพี่
ส่วนตัว
แล้วหลังจาก
ซึ่ง
แม่
นั้นครับ
จริงๆความสัมพันธ์เขาโอเคกันไหมระหว่าง
โอเค
มีเจอกันแล้วหลังจาก
เจอแล้วใช่
เป็นไงบ้างครับการร่วมงานก็เหมือนเดิม
โอเค
ยัง
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยไหมครับ
คือหลังจากนั้นก่อนที่จะมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังปกตินะเขาก็เป็นปกติเลยเขาก็มาเจอกันซ้อมกันยังคุย
ครับ
ก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ร้องไห้แล้ว
กัน ใช่ใช่
จริงๆพี่นุ้ยได้คุยกับคริสไหมเพราะหลายคนมองว่าคริสอาจจะตอบโอเคแต่จริงๆแล้วในใจเขาอาจจะไม่โอเคเขา
ใช่
ข้างในลึกๆเขายังแบบอ่านไม่ได้แบบจอยใช่ไหม
ยังไงบ้าง
นุ้ยก็คุยส่วนตัวเลยโทรไปคุยเลยบอกว่าเอ้ยคริสเป็นยังไงบ้างลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คริสเขาบอกว่า ตอนเนี้ยคือคริสเองคือเข้าใจทุกฝ่าย แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็ขอบคุณทางแฟนคลับที่ดูแล เขาแล้วเขาก็คือเข้าใจด้วยว่าพี่ๆทำลงไปก็คือด้วยความที่พี่เขาก็อยากจะละลายพฤติกรรมอยากจะสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาละครเวทีมันต้องเป็นทีมเดียวกันแต่เขาก็รู้ว่ามันก็เกินไปแต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่น่ารักค่ะเขาเข้าใจในเจตนารมณ์ของพี่ๆทั้ง3คน เขาก็เลยได้เหมือนกับแบบว่าไม่เป็นไร ก็ได้คุยกันแล้วได้เคลียร์กันแล้วได้ขอโทษกันแล้วใช่
แสดงว่าหลังจากนั้นไปก็การซ้อมก็ไม่มีปัญหาอะไรก็สนิทใจกันเหมือนเดิม
ปกติ ปกติเหมือนเดิม
ก็ยังปกตินะก็ยังคุยมีคุยในลงในไลน์ปกติใช่ใช่
อย่างด้วยความที่พี่นุ้ยเป็นอายุเยอะเหมือนเป็นแม่อะเป็นแม่ไม่เป็นแม่ของทุกคนเงี้ย
จริงๆมีพี่หนึ่ง ETC อีกคนนึงนะ
อันนี้เป็นพ่อนี่เราเป็นแม่จริงๆมันควบคุมยากไหมเพราะเด็กแต่ละคนก็คือจะมีความเป็นตัวของตัวเองหมายถึงว่า
ความแสบๆอ่ะ
สไตล์ของตัวเอง
เผอิญว่าเพิ่งเจอกันครั้งที่สองแล้วก็เกิดเหตุไง
อ่า
<laughs> เข้าใจป่ะ เราก็หลังจากเนี้ยเราก็บอกว่าหยุดเธอหยุดพฤติกรรมของพวกเธอเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราตั้งใจซ้อมกันเลยเดี๋ยวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เขามีเข็ดไหมคะตัวตั้มเองอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกนะแต่ว่าไอ้เรื่องตรงความรู้สึกของเขาอ่ะก็อาจจะต้องรอโอกาสให้เขาเป็นคนแบบตอบเองเนาะ
เออเออ
ถูกไหมแต่ถามว่าในฝั่งที่เราเป็นพี่ที่เรามองน้อง เราว่าเขาเข็ดเขารู้สึกผิดจริงๆกับครั้งนี้ใช่
ครับ